ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นของประชาชนนะครับ ของทุกๆท่านที่มีบัตรประชาชนนั่นแหละครับ ท่านก็ใช้เพื่อ ความมั่งคั่งมั่นคง ของตนเอง และทุกคนต้องรับรู้รับทราบ นะฮะลัทธินี้ นะเพราะเป็นลัทธิของท่านเอง ด้วยการ เรียนรู้อัปเดตยกระดับปรับตนเอง ไปเป็นประมุขฝ่ายปกครอง แล้วประเทศจะเปลี่ยน ใหม่หมดเลย วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์เปลี่ยนหมด ประเทศเปลี่ยนหมด ไปเป็นชาติมหาอำนาจถือดุลที่สามของโลก แต่ก่อนจะไปถึงไปเป็น ก็ต้องวางรากฐานก่อนเพราะฉะนั้นช่วงช่วงวางรากฐานนี่แหละครับ เป็นช่วงที่จะ เริ่มประกาศให้รู้ให้ทราบก็หลังวันที่หนึ่ง วันยี่สิบเอ็ดไม่ใช่วันหนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน ถือเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรก เริ่มแรกที่จะต้อง เดินเข้าสู่ อ่า หมุนหลักกิโลหลักกิโลเราเดินเข้าสู่ ห้วงเวลาต่อไปนี้จะเป็นประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจแล้ว ไม่เป็นประเทศปัจจุบันนี้แล้ว นะ ก็ต้องมีผู้มาประกาศในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนผมจึงมาประกาศ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนั่นเอง ประกาศให้เป็น วันแรกที่เริ่มต้นเข้าสู่ยุค ใหม่ที่เป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตของประเทศต้องไปเป็น เพราะนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย ผมก็จะประกาศ ยุบประเทศไทยนั่นเอง ประกาศยุบ เพื่อสร้างประเทศไทยใหม่เป็นตัวจริงนั่นเอง แล้วก็รับสมัครประชาชน เข้าไป ไปอยู่ประเทศไทยตัวจริงอ่ะต้องรับสมัครประชาชนก็ต้อง อัปเดตตัวเอง แล้วก็สมัคร นะอัปเดตตัวเองเพื่อจะไปอยู่ไปเป็น เพราะว่าประโยชน์ที่ได้มหาศาลมากกว่าอยู่กับรัฐธรรมนูญ อยู่กับพรรคการเมือง นะ เพราะเราใช้รัฐธรรมนูญอยู่ สภาพคุณภาพชีวิตก็อย่างที่ท่านเห็นทุกวันเนี้ย นะที่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ยแต่เมื่อท่านเลือกตัวเอง นะ เลือกตัวเองนะเป็น ใช้ลัทธิรัฐรัฐใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วก็ สถานะท่านเปลี่ยนใหม่หมดเลย ประเทศก็เปลี่ยน ไอ้แบบเนี้ย จึงต้องคุยกันทุกทุกบ้าน ทุกคนต้องคุยกันต้องพูดกันเลยนะครับ อ่าแล้วก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ใช้คำว่าเป็นเรื่องการทำมาหากินแบบชั้นสูง แบบชั้นสูงนะครับ เพราะว่าที่ท่านทำมาหากินอยู่ทุกวันเนี้ยมันเป็นระดับ ทาสทุนนิยม แต่ที่ผมจะให้ท่านทำเนี่ยเป็นอาชีพชั้นสูง นะไม่ได้เป็นทาส เป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นอาชีพใหม่ นะ แล้วมีค่าตัว คนละยี่สิบล้านบาท นะโดยอยู่ใน โหมดที่ท่านต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสี่สิบปี จึงจะมีมูลค่าตัวยี่สิบล้านบาท ทุกคนไทยตอนนี้การค้าขายไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี แย่ไปหมด เพราะฉะนั้นจะต้อง ทำตัวเองให้มีมูลค่ายี่สิบล้านบาททำอย่างไร ก็ดูคลิปวิดีโอที่ผมเตรียมไว้ให้ท่านก็ไปทำตามสเต็ปขั้นตอน ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยครับทำได้ง่ายๆนั่นเอง ทำได้ง่ายสบายมากท่านเพียงแค่นั่งดูคลิปวิดีโอของผม ดูเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ยืนยันจุดยืนสามจุดยืน เท่านั้นเองครับส่งกระดาษแล้วก็นั่งรอ ไปเดี๋ยวขบวนกู้ชาติปัตตักสอง ก็จะไปทำให้เกิด ที่ท่านส่งไปนี่ส่งไปยังขบวนกู้ชาติปัตตักสองนะ ขบวนกู้ชาติสองมีสองร้อยสามสิบคน เขาจะไปรื้อล้างประเทศไทยใหม่หมด เป็นคณะรัฐาธิปัตย์มีอำนาจสามดุลที่ประชาชนมอบให้ จึงไปรื้อล้างประเทศไทย และสร้างประเทศไทยใหม่หมด นั่น คือเรื่องราวที่ คนไทยทุกคนต้องรับรู้รับทราบว่า มีเส้นทางเดินแบบนี้นะ และเราต้องใช้ บริการนี้ใช้เส้นทางนี้ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงเอง เพียงแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงประเทศเปลี่ยนหมดเลย ฐานะท่านเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะ เมื่อเปลี่ยนใหม่แล้วจะเป็นยังไง ผลกระทบที่ท่านจะได้รับหนึ่งท่านได้ฐานะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ต้องให้มติตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศด้วยตัวท่านเอง เพราะไม่มีรัฐบาล ที่นี่ไม่มีรัฐบาลจบยุครัฐบาลจบยุคเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมืองมาเล่นการเมืองบ้าๆบอๆอีกแล้ว แต่กลายเป็นชนที่ตระหนักรู้ว่าว่าตัวฉันเป็นประเทศประเทศเป็นตัวฉันนะ ฉันจะดูแลประเทศอย่างไรมันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะ ชนทุกคนจะตระหนักรู้เลยว่าเอ้ย ไม่มีรัฐบาลแล้วเนี่ยไม่มีเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง มีแต่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ เป็นเป็นเจ้าของประเทศแล้วต้องดูแลบริหารประเทศ ท่านเลยต้องให้มติตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศด้วยด้วยตัวเองอ่ะ อันนี้แหละครับมันเป็นการเปลี่ยนที่ นะ ท่านจะภูมิใจอ่ะดีใจ นะ แล้วก็มีทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาทไอ้ทุนสำรองเนี่ย ยี่สิบล้านบาทนี่แบ่งเป็นสิบล้านอยู่ในประเทศไทยอีกสิบล้านอยู่ต่างประเทศ สิบล้านอยู่ในประเทศไทยก็แบ่งเป็น ซ่อมแซมบ้านล้านห้า หรือสร้างบ้านใหม่ล้านห้า อีกห้าแสน ยานยานยนต์ประจำตัวหรือโดรนประจำตัว อีกห้าแสนก็เป็นพวกหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ robot นะแล้วก็สิ่งบันเทิงอำนวยความสะดวกภายในบ้าน อีกห้าแสนเป็นเรื่องของ อ่าพลังงาน พลังงานแล้วก็ประปา ขยะ แล้วก็แก้ไขสิ่งแวดล้อม นะ อันเนี้ย รวมแล้วก็เป็นสามล้านละ สามล้านแล้ว อีกล้านหนึ่ง ท่านไปอยู่ในสี่เมืองหมุนเวียนสี่สไตล์ เมืองละสองแสนห้ามีทุนสำรองอยู่สองแสนห้ารออยู่ ก็เป็นหนึ่งล้านก็เป็นล้านที่สี่ละล้านที่ห้าก็คือ ประชาชนใช้หนี้ แล้วก็สั่งซื้อสินค้า ล่วงหน้าโดยจ่ายเงินก่อน ระบบเศรษฐกิจก็จะเดินเพราะเราใช้ระบบเศรษฐกิจใหม่ เป็นระบบเศรษฐกิจทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมทุนสมมาตรครับ นะ อันเนี้ยมันเป็นแบบนี้เป็นเรื่องใหม่หมดเลย ดังนั้นประชาชนชาวไทยก็ เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันใหม่ยก ยกระดับอัปเกรดตัวเองใหม่ นะ ประเทศก็จะเปลี่ยนฐานะท่านก็เปลี่ยน นะเป็นแบบนี้ ท่านเห็นว่าเงินโอ้ห้าล้านท่านเห็นแล้วเงินห้าล้าน เหลืออีกห้าล้านอันนั้นท่านไปลงทุน สี่ล้านไปลงทุน สี่อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมละล้านอ่ะ ก็ไปเลือกเอาแล้วกันอุตสาหกรรมละล้าน ก็มีสิบรูปแบบท่านก็ไปเลือกเอาสี่อุตสาหกรรมก็สี่สิบรูปแบบที่ท่านต้องดูแล เป็นอย่างนี้นะฮะ สี่สิบรูปแบบ ซึ่งจะผลิตเป็นเงินให้กับท่านสี่สิบรูปแบบ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะเป็นเจ้าของสี่อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการบริการ อุตสาหกรรม การเกษตรอุตสาหกรรมแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกถ้าเป็นเจ้าของเจ้าของอุตสาหกรรมเจ้าของโรงงานเจ้าของกิจการนะครับ สี่สิบกิจการนะ นั่นท่านเป็น กิจการละหนึ่งแสนท่านลงลงทุนเพราะสี่ล้านนะสี่สิบกิจการ เห็นภาพไหมครับ เสร็จแล้วเหลืออยู่หนึ่งล้านนะ เหลืออยู่หนึ่งล้านนั้น ให้รัฐไปห้าแสน รัฐถือว่า ท่านเหมือนจ่ายภาษี จ่ายภาษีสี่สิบปี ยี่สิบเอ้ยยี่สิบล้านที่ท่านมีมูลค่าตัวเราก็จ่ายไปเลยห้าแสน จ่ายไปเลยล่วงหน้าเลย เหลืออีกห้าแสน ก็จ่ายไปค่าลิขสิทธิ์ค่าจัดการค่าเปลี่ยนแปลงประเทศปรับปรุงใหม่ โดยมีขบวนกู้ชาติภาคสองนี่แหละครับ ใน ห้าแสนนั้นสี่แสนเนี่ยขบวนกู้ชาติภาคสองได้ไป หรือหนึ่งแสนก็เป็นค่าลิขสิทธิ์เจ้าของ เจ้าของผู้คิดผู้ออกแบบผู้จัดการทั้งหมดนะนั่นแหละ เงินก็จะถูกใช้จ่ายไปอย่างนี้นี่คือสิบล้าน อีกสิบล้านนี่อยู่ต่างประเทศท่านก็ต้องไปลงทุน อยู่ต่างประเทศลงทุนอย่างไรไปดูรายละเอียด อีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้แจ้งให้ทราบ เฉพาะสิบล้านที่อยู่ในประเทศไทยเป็นแบบนี้ ล้านห้าสำหรับบ้าน ท่านมีบ้านอยู่แล้วก็ล้านห้าสำหรับปรับปรุงบ้าน นะท่านไม่มีบ้านก็ล้านห้านั่นแหละ ก็ไปแต่งงานกัน จับคู่กันสามีภรรยาก็เป็นคนละล้านห้าก็เป็นสามล้านละสามล้านน่ะซื้อบ้านได้หลังหนึ่ง ก็เลือกเอาจะเอาบ้านสามล้านหรือบ้านสามสิบล้านก็ไปเลือกกันเอง นะเห็นเห็นไหมบ้านได้ง่ายๆนะ เสร็จแล้ว ห้าแสนยานยนต์ประจำตัวทุกคนต้องมี ยานยนต์ประจำตัวโดรนประจำตัว นะ แล้วก็ต่อมาอีกห้าแสนก็เป็นเรื่องพลังงาน ท่านต้องจ่ายค่าพลังงานเป็นเจ้าของพลังงานในหมู่บ้านในตำบลนั้น อ่า ต้องจ่ายค่ากำจัดขยะค่ากำจัดสิ่งแวดล้อม กับอ่าแล้วก็เรื่อง น้ำ เรื่องน้ำอีกท่านต้องจ่ายไปอย่างเงี้ย เป็นความมั่นคงของท่านไอ้ห้าแสนเนี่ย รวมแล้วเป็นสามล้านถูกไหมฮะบ้านล้านห้าไอ้พวกนี้อีก อีกอีก อีกล้านห้าก็เป็นสามล้าน สามล้านแล้วเหลือ เอ่อ เหลืออยู่สองล้าน สองล้านก็แบ่งเป็นกระจายไปยังเมืองต่างๆสี่เมืองเมืองละสองแสนห้าก็เป็นหนึ่งล้าน ทำไมต้องกระจายเพราะว่าท่านต้องไปอยู่ในเมืองหมุนเวียนกันสี่ เมืองละสี่ปีหมุนเวียนกันนะ มีทุนสำรองอยู่แล้ว อยู่ไปอยู่ทำมาหากินเลย มีทุนสำรองอยู่แล้ว แล้วก็ อีกล้านหนึ่งสำหรับจ่ายเป็น หนี้ของท่านนะหนี้ครัวเรือน แล้วก็เป็นการจ่ายค่าคำสั่งซื้อล่วงหน้าท่านต้องท่านต้องซื้อสินค้าล่วงหน้าหมดต้องจ่ายไอ้หนึ่งล้านเอาไปจ่ายก่อน นี่เป็นอย่างนี้เพื่อเพื่อให้ฉุดเศรษฐกิจโลกเดิน เศรษฐกิจจะเดินก็โดยการจ่ายไอ้หนึ่งล้านท่านเนี่ยครับทุกคนจ่ายหนึ่งล้านนะ เศรษฐกิจเดินเลยหมุนเวียนเลยนั่นแหละครับ นะ เอาแล้วท่านเห็นภาพแล้ว ทีนี้ไอ้จำนวนเงินห้าล้านอย่างเงี้ย ท่านไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยเลย ท่านเพียงแค่ทำเพียงแค่ส่งกระดาษนั่นเองส่งกระดาษ เอ สี่ แค่นั้นเองแล้วก็นั่งรอ เดี๋ยวขบวนกู้ชาติปากสองไปจัดการทำให้เกิดให้เป็นตามนี้เอง ง่ายไหมครับง่ายๆแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นมันมีทางเลือกง่ายๆระหว่างมีบัตรประชาชนเนี่ย ไปเลือกทางเดิมก็คือเข้าคูหาเลือกตั้งเลือกสสพรรคการเมืองท่านก็มานั่งดูเขาเล่นเกมกันเหมือนน้ำเน่า ทำไม่ได้อะไร นะแล้วก็เป็น เสียเปรียบเสียโอกาสอยู่เงี้ยอย่างที่ท่านเป็นทุกวันนี้แหละครับ แต่อีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางของผม เลือกเส้นทางเนี้ย นะท่านจะเป็นประมุขฝ่ายปกครองมีทุนสำรองคนละยี่สิบล้าน เป็นเจ้าของประเทศเองเลย มันผิดกันเลย เห็นไหม อาชีพชั้นสูงนี่คืออาชีพปกครองตัวเองนะ อาชีพชั้นสูงอาชีพปกครองตัวเอง ดูแลบริหารประเทศเองนี่คืออาชีพชั้นสูง สูงกว่างานที่ท่านทำมาหากินทุกวันนี้ ดังนั้นใครปฏิเสธงานผมไม่ดูไม่ได้ครับ ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยว่าโอ้ไม่มีเวลา เดี๋ยวฉันไม่มีเวลาฉันต้องไปทำงานต้องทำมาหากิน ถ้าท่านปฏิเสธอย่างนี้เรียกว่า ไม่ใช่คนไทยตัวจริงคนไทยตัวปลอม เป็นคนหนักแผ่นดินด้วย และเนรคุณประเทศด้วยนะ ประเทศมีปัญหาแต่ท่านไม่ช่วยเลย เห็นแก่ตัวเอาเฉพาะตัวเอง แล้วก็ตัวเองไปทำไปทำก็ ไปทำงานงานก็เป็นทาส ทาสในทุนนิยมไง แต่ถ้าท่านทำงานของผมเนี่ย ท่านเป็นเจ้าของกิจการนะครับไม่ใช่เป็นทาสนะครับเป็นเจ้าของกิจการ เออท่านฉุดเศรษฐกิจ ด้วย อย่างมหาศาลเลย มันคนละ คนละ คนละมาตรฐานคนละ คนละร่องคนละแทกคนละถนนคนละวิถีชีวิตเลยมันคนละเรื่องเลย เพียงแค่เลือกเส้นทางให้ถูกแค่นั้นเอง ตอนนี้ท่านเลือกเส้นทางตัวแทนใช้ตัวแทนสสพรรคการเมืองอยู่ ต่อไปนี้เลือกตัวจริงคือเลือกตัวท่านเองอะ ระหว่างเลือกตัวแทนกับเลือกตัวท่านเองท่านเลือกกันไหน โดยสามัญสำนึกก็ทุกคนเลือกตัวเองอะถูกไหมครับ ถ้าท่านไม่เลือกตัวเอง โอ้ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วท่านก็เห็นอยู่แล้วท่าน มีสภาพยังไง อยู่กับรัฐบาลมีสภาพเป็นยังไงท่านก็เห็นอยู่แล้ว อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญมีสภาพยังไงท่านก็เห็นอยู่แล้ว กับเลือกเส้นทางใหม่เลือกตัวเองอยู่ในมาตรฐานที่สูงและดีกว่าและเป็นต้นแบบโลก ก็ควรจะเลือกเส้นทางใหม่ที่ผมได้แนะนำและเตรียมไว้ให้ เรียกว่าเส้นทาง อริยะและประเสริฐของลัทธิครอบครัวไทยมามหาอำนาจซึ่งก็คือลัทธิครอบครัวท่านนั่นเอง ท่านไม่เลือกลัทธิครอบครัวท่านท่านจะไปเลือกลัทธิรัฐธรรมนูญทำไม มันไม่ใช่ครอบครัวท่านอะ ง่ายๆแค่นี้เองก็คงเข้าใจหวังว่าคงเกิดปัญญา แจ่มแจ้งเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วนะ เอาละที่เหลือก็เชิญเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ เตรียมเส้นทางอลังการยิ่งใหญ่มั่งคั่งแข็งแรงแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งใหญ่เป็นต้นแบบโลก ไว้ท่านอย่างดีเยี่ยม เป็นพลเมืองต้นแบบโลกเป็นไอดอลของโลกเลยคนไทย ขอเชิญคนไทยแสดงตัวตนเป็นคนไทยตัวจริงครับ เลิกเป็นคนไทยตัวปลอมที่เป็นมาทุกวัน ได้แล้วต่อไปนี้หลังยี่สิบเอ็ดเมษายนวันเกิดประเทศไทย ลง ลงทุนทำตัวใหม่ปฏิบัติตัวใหม่ ประกาศตัวตนใหม่เป็นคนไทยตัวจริงครับ ขอเชิญครับจึงจะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ถูกต้องและสวยงาม ขอเชิญนะเอาละผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับท่านขอเชิญดูคลิปต่อไปเพื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ครับขอเชิญครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ